ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะครับ และหัวข้อที่เราเรียนนะครับก็คือโปรแกรมนำเสนอนะครับ ตัวชี้วัดก็คือปสองทับสามใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดหมวดหมู่ค้นหาจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมนำเสนอนะครับ ใช้งานโปรแกรม Microsoft Word Office PowerPoint นะครับ เห็นประโยชน์ของการใช้โปรแกรมนำเสนอในการนำเสนองานนะครับ ครับ
ครับนักเรียนครับเรายังอยู่ในการสร้างชิ้นงานนะครับ การนำเสนอกันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราเลือกก็คือโปรแกรม PowerPoint นะครับนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้จัดทำไปทั้งหมดนะครับสี่สไลด์สี่สไลด์แล้วใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างนะครับสไลด์สไลด์ที่หนึ่งนะครับก็คือเอ่อประวัติส่วนตัวใช่ไหมครับ สไลด์ที่สองก็คือข้อมูลนะครับ สไลด์ที่สามก็คืออาหารที่เราชอบนะครับ และสไลด์ที่สี่ก็คืออนาคตที่อยากเป็นนะครับ อนาคตที่อยากเป็นนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะเพิ่ม เราจะเพิ่มนะครับ เพิ่มสไลด์ขึ้นมาอีกนะครับ ทั้งหมดที่จะเพิ่มในคลิปนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดสองสไลด์นะครับ นั่นก็คือสไลด์ที่ชื่อว่า สัตว์เลี้ยงที่เราชอบสองชนิดนะครับ ใส่ภาพเรียบร้อยนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราชอบนะครับ และอีกหนึ่งสไลด์ก็คือการ์ตูนที่เราชื่นชอบนะครับ การ์ตูนที่เราชื่นชอบ ให้นักเรียนใส่รูปมาสามรูปนะครับ การ์ตูนสามเรื่องนะครับ มีอะไรบ้าง ของครูก็คือโงกุลนะครับ แล้วก็ไอ้มดเขียวนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนเป็นคนลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ โดยที่ครูจะไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งนักเรียน ซึ่งถ้านักเรียนทำเสร็จนะครับ เราก็จะมีสไลด์ทั้งหมด หก สไลด์นะครับ ก็ประวัติส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัว อาหารที่ชอบ อนาคตที่อยากเป็น สัตว์เลี้ยงที่ตัวเองชอบ และก็การ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ กับชิ้นงานการนำเสนอด้วยแอปพลิเคชัน PowerPoint นะครับ ไม่ยากกันใช่ไหมครับ หากนักเรียน ไม่ยากกันไม่ยากกันใช่ไหมครับ ที่นักเรียนจะต้องทำเองโดยที่ครูไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นักเรียนจะต้องเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็คือการเปิดแอปพลิเคชัน การการเปิดงานไฟล์เก่า ไฟล์เดิมที่เราเคยทำมานะครับ แล้วก็เพิ่มสไลด์ไปนะครับ จัดหาดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ไม่ยากกันนะครับ ไม่ยากกัน จบการนำเสนอ หก สไลด์เท่านี้เองนะครับ และหากนักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจในภารกิจที่ครูมอบหมายในคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ ว่าภารกิจในคลิปนี้ครูให้ทำอะไรนะครับ เอาละครับ และในสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับนักเรียนครับ